กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอ กำเนิดผม
อันนี้มีปัญหาผมร่วงนะครับ เลยทำให้ผมบาง เดี๋ยวเรามาดูว่าถ้าใช้ไลโอแล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ลักษณะผมด้านหน้านะครับ หลังจากใช้ไลโอไปหนึ่งสัปดาห์นะครับ โดยจะใช้แชมพู ครีมนวดนะครับ เป่าผมให้แห้งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยใส่แฮร์โทนิกครับ อันนี้เป็นผมด้านหน้านะครับ จะรู้สึกว่ามีลูกผมขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ หลังจากใช้ไลโอในสัปดาห์ที่สองนะครับ อันนี้หลังจากใช้ไลโอในวีคที่สามนะครับ หลังจากใช้ไลโอในสัปดาห์ที่สี่นะครับ